โอเค สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr FaiSol นะครับผมโอเค วันนี้เรามาอ่านมังงะที่ผมอ่านไปแล้วละตอนนั้นถ้าผมอ่านเร็วเมื่อกี้ผมอ่านเร็วไปมากนั้นผมก็เลยจะมาแปลใหม่แล้วถ้ามีเสียงมอเตอร์ไซค์เข้ามาเนี่ยอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้ถ้าผมเสียงมอเตอร์ไซค์เข้ามาผมจะเป็นคนที่แบบ โอเคนะครับผมเมื่อกี้คำหยาบเยอะเกินไปคลิปเมื่อกี้ผมก็เลยต้องลบนะครับผมอ่ะโอเคกลัวติดเหลืองขึ้นมานะ โอเคไปครับผมใครที่อยาก donate อยู่ด้านล่างนะผมเพื่อซื้อมือถือใหม่กับผมนะครับผมโอเค Family ใครอยากเข้ากลุ่ม ก็ที่ผมประกาศคลิปไปก็ไปกดดูเอาเองนะครับผมโอเคไปได้ชมกัน นายเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศงั้นเหรอจริงสิแต่ยังไม่ได้บอกชื่อของเธอเลยนะ แบ ฉัน ชินดู นั่นแหละ ไดเคอิฉันเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยปินไฮ ว้าวเธออายุเท่าไหร่เป็นอาจารย์ถึงมหาวิทยาลัย นอกจาก อะไร จริงๆแล้วเธออายุเกิน40แล้วงั้นเหรอลองพูดอีกทีสิ เธออายุ40ไม่สิเธออายุ80จุดได้แล้วไม่ ขอบคุณสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่นะ จะไม่ต้องการเห็นเธออีกยายบ้า พูดอีกครั้ง ตุ่ม ว้าเผลอหลับไปตอนไหนเนี่ยแต่ในที่สุดก็ถึงบ้านสักที บ้านหลังนี้ไม่ได้ใช้มา7 ปีแล้วมันควรจะทำความสะอาดค่อนข้างจะยากแล้วนะ มันหลังใหญ่เกินไปมันควรจะน่าเบื่อมาก ฮิ ทำไมฉัน ไม่หาสาวสวยมาอยู่ด้วยสักคนล่ะ <laughs> โอ้ยโอเคจากวันนี้นะครับผมก็มังงะที่พระเอกเทพแต่กลับใช้ชีวิตปกตินะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมมังงะอาจจะสั้นหน่อยเดี๋ยวผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะผมโอเคเจอกัน see you เดี๋ยวเน็ตใต้คลิปนะซื้อมือถือไหมให้ผมหน่อยโอเคบาย